สวัสดีค่ะ วันนี้ยายได้บอนมาใหม่ค่ะเนี่ยยายเอฟมาเยอะเลยเพื่อนๆเออ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายายได้อะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันนะคะว่ายายได้อะไรมั่งเออมาในสภาพดีมากเลยค่ะไม่มีอันไหนเสียหายเลยมันใกล้เนาะเพื่อนๆพิษณุโลกกับเพชรบูรณ์ก็อยู่ติดกัน น้องเขาส่งมาวานนี้วันนี้ตอนเที่ยงมาถึงเลยค่ะเนี่ยไม่ทันได้เฉาได้เหี่ยวอะไรเลย ทั้งหมดแปดต้นค่ะมาดูนะคะว่าอันไหนยังไงบ้างอันนี้ยายจะขออนุญาตบอกราคาเพื่อนๆเนาะว่าราคาเขาตอนนี้ราคาตลาดเขาเป็นยังไงบ้างอันนี้คือเอฟมาแบบ ทางออนไลน์แล้วน้องเขาบริการส่งฟรีค่ะไม่มีค่าส่งต้นไม้ก็ราคาถูกมากยายก็เลยถือโอกาสเก็บเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันที่อันแรกก่อนอันแรกก็คือต้นนี้ค่ะต้นนี้เขาชื่อว่าท้าวกบิลพรหม ราคาสี่ร้อยบาทค่ะเพื่อนๆเนี่ยไม้เก่าไม้โบราณหายากมาก ตั้งแต่ยายดูไลฟ์เข้ามาแล้วก็ดูมาได้หลายเพจหลายๆที่ไม่เคยเห็นค่ะเพิ่งจะเห็นที่ไลฟ์น้องเขานี่แหละ เนี่ยต้นใหญ่ต้นสูงค่ะสูงครึ่งฟุตเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยกระถางนี่สี่นิ้วค่ะกระถางอันเนี้ย แพ็คมาดีมากแล้วก็ป้ายอย่างนี้เลยค่ะ ต้นที่สองก็คือต้นนี้ ต้นนี้คือเทพนารีค่ะ เทพนารีนี่ถ้าใครอยากเห็นต้นโตของเขานะคะในคลิปของยายที่คลิปรังบอนโบราณหายากที่พิษณุโลกไปดูย้อนหลังได้นะคะว่าต้นโตเขาเป็นยังไงสวยค่ะ อันนี้สูงกว่าฟุตเลยค่ะต้นเนี้ย ยายได้มาในราคาสามร้อยบาทค่ะสูงละเริ่มกัดลายมาอย่างนี้เลยค่ะเทพนารีค่ะกระถางสี่นิ้วอีกเหมือนกันน้องเขาใส่ป้ายมาให้เรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย ต้นที่สามต้นนี้โตแล้วเหมือนกันค่ะสูงกับฟุตอีกเหมือนกันไม้น้องเขารอบนี้ไม่มีเบบีเล็กๆเลยค่ะมีแต่ต้นโตๆละเริ่มกัดลายมาอย่างนี้แล้วค่ะเนี่ยอันนี้เขาชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิค่ะต้นนี้ ยายได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะเท่าที่ยายเอฟบอนมาแล้วบอนมีชื่อก็มีรุ่นนี้ค่ะราคาจับต้องได้สำหรับยายเนาะสำหรับคนอื่นก็ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันแต่สำหรับยายเท่าที่ยายเอฟบอนมาเนี่ยค่ะบอนมีชื่อบอนโบราณหายากด้วย แล้วก็ต่อไปจะเป็นต้นนี้ค่ะพรหมฤาษี พรหมฤาษีนี่ต้นใหญ่เขาก็สวยนะคะลายอันนี้ออกมาอย่างนี้เลยค่ะสีเริ่มมาแล้วค่ะ พรหมฤาษี ร้อยเก้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆสูงเกือบฟุตอีกเหมือนกันโตมากละกระถางสี่นิ้ว ต่อไปเป็นอัมพร อัมพรนี่เล็งมานานแล้วค่ะสวยมากต้นโตเขาใครอยากเห็นใบ ต้นโตเขาเต็มที่ไปดูในคลิปยายที่บอกไปนะคะ ใบใหญ่ต้นใหญ่เขาจะสวยมากเลยอันนี้สูงประมาณครึ่งฟุตได้ค่ะเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดสี่ใบลายเริ่มกัดออกมาอย่างนี้แล้วค่ะอัมพรนี่สองร้อยบาทค่ะ อีกต้นหนึ่งต้นนี้นะคะต้นนี้มีความในใจค่ะเพื่อนๆเออ เอฟมาแล้วไม่ตรงตามที่ เอฟ มาเนื่องจากว่าเราก็เล่นบอนใหม่ๆเนาะเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ เอฟ บอนต้นเล็กมาด้วยมันก็จะไม่ค่อยตรงตามที่เราอยากได้มีผิดเพี้ยนไปบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรต้นนี้แก้มือค่ะนางกิริณีหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะต้นสูง เกือบฟุตละอีกเหมือนกันลายยังไม่ออกมาสียังไม่ออกมาแต่เจ้านี้เขาขายบอน โบราณบอนมีชื่อเชื่อถือได้ค่ะน้องดังบอนของน้องเขาเนี่ย น้องเขาเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าเก็บสะสมบอนมา หลายปีละเขาเล่นมาตั้งแต่บอนยังไม่ดังค่ะ แล้วพอช่วงบอนดังบอนมีราคาน้องเขาก็จับเป็นธุรกิจแล้วก็สามารถเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองได้เลยค่ะ นางกิริณีนี่เป็นสัญลักษณ์ของนางสงกรานต์ปีหกห้านี้เลยนะคะนางกิริณีเทวีเนี่ยค่ะปีนี้เขาประกาศให้เป็น นางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าจะเป็นนางรากสดค่ะปีที่แล้ว อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆเนี่ย ตัวนั้นคือต้นนี้ค่อนข้างจะเล็กหน่อยแต่ก็สูงสิบกว่าเซนได้ละสูงเกือบคืบแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ยต้นนี้คือเรือนหลวงค่ะเรือนหลวงนี่ถ้าใครอยากเห็นใบใหญ่ที่ลายสวยๆไปดูในคลิปยายเหมือนกันคลิปเดียวกันนั่นนะคะยายจะถ่ายไว้หมดเลยแบบว่าดูที่ตู้น้องเขามีแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยน้องเขาทิ้งระยะไปพักหนึ่งไม่ได้ไลฟ์สดพอมาไลฟ์ปุ๊บเป็นไลฟ์แรกน้องเขาปล่อยราคาถูกมาก อันนี้ยายได้มาร้อยเดียวเองนะคะเนี่ยเพื่อนๆหนึ่งร้อยบาทเรือนหลวงต้นนี้ค่ะต้นนี้น้องเขาแถมมาค่ะยายเอฟมาทั้งหมดเจ็ดต้น ต้นนี้น้องเขาแถมให้ยายมาหนุมานคลุกฝุ่นค่ะเนี่ยสูงเกือบคืบแล้วเหมือนกัน กระถางน่าจะประมาณสองนิ้วครึ่งค่ะกระถางเนี้ย สีก็เริ่มมาอย่างนี้ละหนุมานคลุกฝุ่นน้องเขาแถมให้มาใจดี เนี่ยค่ะยายว่าตอนนี้เป็นโอกาสสำหรับคนไหนที่เล็งอยู่นะคะ ที่จะเก็บเอามาเลี้ยงไว้ชมเนี่ยค่ะแต่เพื่อนๆต้องไปดูหลายๆไลฟ์หลายๆเจ้านะคะ แต่ละเจ้าแต่ละไลฟ์เนี่ยก็ราคาจะไม่เหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะไลฟ์ไหนราคาก็ค่อนข้างจะลดลงมากบางไลฟ์ลดลงเยอะเลยจับต้องได้ไลฟ์ของน้องเขานี่ชื่อเพจ บ้านนิยมบอนสีนะคะ ที่พิษณุโลกเป็นเพจที่น้องเขาไลฟ์สดอยู่เพื่อนๆเข้าไป search หาได้เลยน้องเขาจะไลฟ์เกือบทุกวันค่ะบางวันไลฟ์สองรอบเลยก็มีส่วนมากน้องเขาจะไลฟ์ช่วงเย็นๆหรือว่ากลางคืนค่ะเข้าไปดูไปกดติดตามน้องเขาได้แล้วเพื่อนๆจะได้ไม้สวยไม้มีชื่ออย่างนี้ไปเลี้ยงกันค่อยๆเก็บไปเนาะเพื่อนๆ เป็นความชอบของส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆแต่บางคนอาจจะ ชอบไม่เหมือนกันรางเนื้อชอบรางยาเนาะบางคนอาจจะชอบชนิดอื่นที่ไม่ใช่บอนสี แต่สำหรับยายนี่คือเก็บบอนสีเอามาเลี้ยงไว้ชมเป็นความสุขทางใจค่ะ ทีนี้มาชมบอนหน้าร้อนของบ้านยายกันหน่อยเนาะเพื่อนๆ อากาศร้อนจังเลยเนี่ย หน้าร้อนเต็มที่ละ อีเหนาของยายเนี่ยค่ะ ใบใหญ่ขึ้นมา แต่ว่าเขากัดสีใบบางหมดเลยค่ะ ขาวโพลนเลย มีเหลือแต่กระดูกสีเขียวอย่างเดียว กัดออกมาเป็นสีชมพู ต้นเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ย ใบก็เริ่มใหญ่ขึ้นก่อนเนี้ย ขาวโพลนเลยค่ะ ข้างๆกันนี้ จะเป็นพลูด่างค่ะเพื่อนๆ ยายเอามาลงไว้ใต้ต้นหมากพวกเทลเนี่ยค่ะ เริ่มงามขึ้นมาอย่างนี้แล้วค่ะเนี่ย สวยละ หน้าร้อนค่ะ ร้อนมากจนแบบไม่อยากไปไหนเลยค่ะเพื่อนๆ อืม อันนี้สาคูด่างของยายเปลี่ยนกระถางให้ สวยค่ะด่างสวย สวยมากเลย สาคูด่าง ข้างในนู่นเขาแตกหน่อใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ส่วนทางนี้ยายเอาเข้าหนีแดดค่ะเพื่อนๆเนี่ยเอามาอยู่ในร่มใต้ชายคา แต่แดดก็ส่องถึงอยู่ตอนบ่ายๆอะค่ะ อันนี้เป็นผีเสื้อชมพูค่ะเนี่ย ก็มี เหลือใบให้ชมอยู่ค่ะ ข้างๆกันนี้ก็จะเป็นทับทิมเม็ดใหญ่ ตอนกลางวันเขาไม่โดนแดดอากาศร้อนเนาะใบก็จะเฉาๆหน่อย แถวบนสุดนี่เป็นอโกนิมาค่ะ มีดอกนะคะเนี่ยอโกนิมา กอข้างๆนี่เป็น แสงเงินแสงทองอโกนิมาเหมือนกันแต่กอเต็มจะเต็มกระถางแล้วค่ะเนี่ย อันนี้เป็นไม้อวบน้ำชื่ออะไรยายจำไม่ได้ละเอามาจากบ้านพี่สาวค่ะอันเนี้ย ส่วนอันนี้ก็แสงเงินแสงทองอีกกอนึง เขาเอ็นไปหาแดดค่ะเพื่อนๆเนี่ยเอ็นไปหาข้างกำแพง อันนี้เป็นเพชรน้ำหนึ่งอโกนิมาเหมือนกัน ส่วนข้างๆนี้ใบเขาเหลือน้อย ขนาดของใบก็จะเล็กลงแล้วค่ะ ลูกไม้ป่าก้านดำ ข้างล่างนี้จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กดูนะคะ หน้านี้แดดแจ่มหน้าร้อนค่ะเพื่อนๆ กัดสีออกมาอย่างนี้เลย <laughs> โพลนเลยเจ้ากรุงเดนมาร์กแต่ใบเล็กเนาะ ส่วนอันนี้ช้างเผือกใบบัวของยายงอกขึ้นมาใหม่ค่ะเนี่ย หลังจากที่เขาทิ้งใบไปได้เป็นเดือนเลยนะคะ ยายรดน้ำแล้วขึ้นมาใหม่สวยอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ข้างล่างเขาแตกเต็มเลย แล้วนะคะหน่อเขาเต็มเพียบเลย ขึ้นมาใหม่เต็มเลยค่ะ กระถางนี้นานแล้วนะคะ เป็นปีแล้วค่ะ ยุบทิ้งกอไปสองรอบละ สีสวยมากเลยค่ะเนี่ย ช้างเผือกใบบัว ถ้าเขางอกขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บมาเจอหน้าแล้งนะเพื่อนๆเขาก็จะแตกใบแตกกอให้เราชมอยู่นะ แต่จะใบจะมีขนาดเล็กลง แล้วก็ถ้าเราบำรุงดีเต็มที่เนี่ยเขาจะสะพรั่งขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วก็เป็นดอกค่ะเพื่อนๆ เท่าที่ยายสัมผัสเข้ามาเนาะ พอเป็นดอกแล้วก็จะเริ่มทิ้งใบอีกรอบนึงแล้วก็เข้าสู่หน้าฝนพอดีอะค่ะ อันนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะเนี่ย ไกเซอร์ต้นนี้ไม่ใช่เดนมาร์กนะคะเพื่อนๆไกเซอร์ค่ะเนี่ย แต่เขาอยู่ใกล้แดดค่ะตรงนี้ริมริมกำแพงตรงนี้เขาจะอยู่ใกล้แดด เขาเลยออกมาสีชัดแจ่มอย่างนี้แล้วกระถางเขาเนี่ยดินจะเยอะกว่ากระถางอื่น อืมเขาแตกหน่อเต็มอีกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขางอกออกมาใหม่ค่ะเห็นไหม หน่อเขาเต็มเลยกอเนี้ยที่ยายเคยทำคลิปตั้งแต่ที่แรกๆของที่ยายเริ่มทำ YouTube อะค่ะสะพรั่งเลยนะคะกระถางเนี้ย ตอนนี้ก็แตกหน่อออกมาแต่ละหน่อนี่มีเป็นหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดินเนี่ยดึกดำบรรพ์มากเลยยายไม่ได้เปลี่ยนเขานานแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยเขาอยากเกิดค่ะเพื่อนๆเนี่ย ออกมาใบก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ค่ะ ยายให้เขาอยู่ในร่มค่ะตรงเนี้ยโดนแดดเฉพาะตอนเย็นนิดนึงนกกระทา ทับทิมสยาม สำหรับคลิปนี้ให้เพื่อนๆชมกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ วันหยุดอากาศร้อนก็เอาความสดชื่นของบอนสีใบไม้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายกันเนาะคลิปนี้สวัสดีค่ะ